เรื่องความเชื่อ เป็น ปัญหาใหญ่ของการพัฒนาประเทศนะครับ โดยเฉพาะความเชื่อที่งมงายเนี่ย มันจะมาบล็อก ขัดขวางการพัฒนา สังคมให้ทันสมัย ความงมงาย ในความเชื่อนั้น จะถูกก่อรูปทางประวัติศาสตร์ยาวนานและเป็น มักจะเชื่อมโยงกับความเชื่อทางศาสนา แล้ว ในความเชื่อทางศาสนานั้นที่เรามองว่าเป็นความบริสุทธิ์นั้นมันจะถูกแอบแฝงไปด้วยผลประโยชน์ทางการเมือง เรื่องราวอย่างนี้ ถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ในอดีตเราจะเจอเป็นปกติครับ เพียงแต่เราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นเพราะเราคุ้นเคยหรือชินกับมัน แต่ถ้าเรา มองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ ของยุโรป100-200 ปี การปฏิวัติทางศาสนาหรือการทำลายความเชื่อการต่อสู้ทางความเชื่อมันก็เกิดขึ้น แม้กระทั่งวันนี้เนี่ย ถ้าท่านอยากจะจำแนก ความล้าหลัง ของสังคมของประเทศของมนุษย์เราดูได้ครับในแอฟริกา บางพื้นที่ ยังมีความเชื่อแบบงมงาย ในเรื่องศาสนาดังนั้นโครงสร้างการปกครองอำนาจทางการเมืองก็เป็นแบบชนเผ่า และหัวหน้าเผ่าก็คือผู้เผด็จการนั่นเอง ในประเทศที่เจริญแล้วที่ผ่านกระบวนการมานี้เนี่ย ถามว่ายังมีความเชื่อเหล่านี้หลงเหลือไหมมีครับ ในสหรัฐอเมริกายังมีความเชื่องมงายอีกเยอะครับ ความเชื่อทางศาสนา หรือความเชื่อทางวัฒนธรรมของเขาเพียงแต่ เขาแยกเรื่องความเชื่อทางศาสนาออกจากการเมือง แล้วถือว่าความเชื่อเป็นอิสระ ที่ เราไม่กระทบกัน ใครจะเชื่ออะไรก็เรื่องของท่าน จะพิสูจน์ความถูกต้อง ไม่ต้องโต้แย้งกันไม่เป็นความขัดแย้งกันถือว่าแยกส่วนไม่งั้นตีกันตาย แต่มีความเชื่อบางอย่างใน อเมริกาเนี่ยครับอยู่กันเป็นกลุ่มครับ พวกแอมมิช เมนโนไนท์พวกแอมมิชความเชื่อทางศาสนาแบบโบราณอยู่กันแบบไม่ใช้ไฟฟ้า ยิ่งกว่าสันติอโศกนะ ไม่ใช้ไฟฟ้าใช้รถม้า รัฐบาลเขาก็ปล่อยให้อยู่ไป แต่ความเชื่อนั้นจะผิดกฎหมายไม่ได้นะ ไปกระทำการ ข่มขืนกระทำชำเราเด็กผู้หญิงอายุต่ำกว่า15ไม่ได้กฎหมายมีแต่ความเชื่อทั่วๆไปเป็นสิทธิ์ของท่าน ดังนั้นวันนี้เราจะพูดในเรื่องความเชื่อ ของสังคม แล้วเป็นความเชื่อที่มันเป็นเรื่องแล้วเรื่องราว ในประเทศ อินเดีย ท่านจะเห็นนะครับความเป็นอินเดียนั้นมีหลายชาติพันธุ์ แล้วเราคนในอินเดียก็มักจะชื่นชมตัวเองว่า ฉันเป็นประเทศแห่งคุณธรรม เหมือนคนไทยครับก็เชื่อว่าเป็นประเทศแห่งคุณธรรม ในขณะเดียวกัน ความยากจนเราก็ภูมิใจกับความยากจน แต่ผมบอกท่านนะครับ ความยากจนของสังคมนั้น มันไม่เคยปราณีใคร สังคมที่ ยากจนแล้วรัฐไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเนื่องจากผลผลิตของรัฐต่ำเนี่ย สุดท้าย มนุษย์ก็ปล้นกันกิน แย่งกันกิน การคดีอาชญากรรมเกี่ยวกับทรัพย์ก็จะเยอะ อย่างในสหรัฐอเมริกานั้น ยังมีคนยากจนอยู่ แต่เขาจัดระบบใหม่คุณจะเชื่ออะไรก็เรื่องของคุณแต่คุณมีรัฐสวัสดิการ คุณมีรายได้ขั้นต่ำ ช่วยเหลือถ้าคุณยากจนจริงๆก็มี food stamp คุณไปขอ food stamp จาก Social Security ได้เขาให้อาหารผ่านคูปองหรือสแตมป์ที่ว่านี่นะครับ ที่เราจะคุยกันวันนี้คือเรื่องของความเชื่อ ทางศาสนา เพียงแต่ว่าไม่ได้พัฒนาไปสู่การเมืองการปกครองของอินเดีย ของเราก็มีความเชื่อเรื่องศาสนา แล้วความเชื่อศาสนานี้ก็แฝงไปในทางการเมือง พระมหากษัตริย์ของไทยเนี่ย ภาษาอังกฤษบังเอิญคนไทยไม่ค่อยคุ้นนั้นนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกพระรามนะ รัชกาลที่หนึ่งเขาเรียกรามหนึ่งรามาหนึ่ง เพราะเป็นวัฒนธรรมเชื่อมระหว่างพุทธกับพราหมณ์ ตัวกษัตริย์จึงเป็นตัวแทนของศาสนาพราหมณ์ ชื่อที่ใช้ก็ใช้เป็น รามาวัน รามา first พระรามที่หนึ่งพระรามที่สอง วันนี้ก็เป็นพระรามที่10รามา ten ก่อนหน้านั้น ก็เชื่อ ในศาสนาฮินดูเหมือนกันไม่งั้นจะมีพระนารายณ์นะ ชื่อพระนารายณ์ ดังนั้นวันนี้ ที่เราจะคุยถึงกันนั้น เป็นเรื่องของความเชื่อ ในอินเดีย แต่ความเชื่อในอินเดียนั้น ถ้าเราจะเข้าใจง่ายขึ้น เราลองทำความเข้าใจเปรียบเทียบกับความเชื่อ ในการเมืองไทยก่อน ถ้าเห็นว่าความเชื่อในทางการเมืองไทยนั้น มันถูกแฝงตัวในรูปของการเมืองคือ กษัตริย์ รามา1รามา2รามา3เนี่ย จึงกลายเป็นสมมุติเทพ แล้วก็สร้างหลักการว่าสมมุติเทพนี้มีความสำคัญมากเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจ แล้วก็กลายมาเป็นกฎหมายมาตรา112กฎหมายมาตรา112นี้ ก็ทำให้เกิดคดีอย่างที่ท่านเห็นนี่นะครับ เช้าวันนี้วันจันทร์เนี่ย นะครับบังเอิญที่ช้าไปนิดเดียว เป็นการอ่านคำพิพากษาคุณอานนท์ ซึ่งมีหลายคดีเหลือเกิน นะครับ คุณอานนท์ ได้เปิด Facebook เชิญชวนร่วมฟังคำพิพากษาคดี112นะครับ คดี112เป็นคดีที่3ของอานนท์นำพา การปราศัยในม็อบครบรอบ1ปีเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์คงจำได้นะครับ เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ของคุณอานนท์ แล้วก็ วันที่29คือเช้าวันนี้นะฮะ เวลา 9 โมงเช้าห้อง703ถามว่า ติดไหม ผมก็คิดว่า คุณอานนท์ก็คงไม่รอดนะ คงไม่รอด นะครับ มีคนโพสต์รูปนี้กันเยอะแยะเป็นกำลังใจให้คุณอานนท์นี่คือความขัดแย้งทางสังคม จากความเชื่อที่เชื่อมโยงกับศาสนามาเป็นการเมืองมาเป็นมาตรา112แล้วก็ห้ามปฏิรูปห้ามพูดถึงห้ามถามถึง ใครถามถึงใครจะเสนอปฏิรูปก็เตรียมยุบพรรค นี่ครับเราเข้าใจได้นะอย่างนี้นะ คุณมีการโพสต์รูปคุณอานนท์กับลูกชาย เพราะคุณอานนท์นี่ยัง พูดง่ายๆว่าคดีคุณอานนท์นี่ ไม่รู้อนาคต ติดตลอดไปละว่างั้นเถอะ จนกระทั่งเรื่องของคุณอานนท์เนี่ยกลายเป็น topic ที่สหประชาชาติเรียกร้อง ให้มีการปล่อยตัวและให้ยกเลิกมาตรา112สหประชาชาตินั้นได้เรียกร้อง ให้ยกเลิก112เพราะเป็นกฎหมายที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่างมากมาไม่รู้กี่ครั้งนะครับต่อเนื่องมาตลอดจนกลายเป็นหลักการ ของสหประชาชาติแล้วว่า112เนี่ยเป็นปัญหา ดังนั้นใครเจอคดี112นะครับ ไปร้องเรียน เอามาลี้ภัยนี่เขาให้เลยครับ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ UN เรียกร้องให้ยุติการดำเนินคดีต่ออานนท์ นำพาและผู้ถูกดำเนินคดีตามมาตรา112 คือเรื่องของอานนท์นี่ผมไม่สามารถจะลำดับได้นะครับเพราะต้องใช้เวลาเยอะมากว่าตกลงคดีนี้ แจ้งความเมื่อไหร่เกิดเมื่อไหร่ศาลพิจารณายังไงจะตัดสินเมื่อไหร่ เยอะไปหมด นี่เลยสหประชาชาติเขาใช้วิธีการเรียกร้องไปเลย นะครับ หลายคนครับไม่ใช่คนเดียวของอานนท์เพนกวิน และอีกหลายคน เพนกวินก็เจอนี่หมายเรียก1 2มาอีก2หมาย เพนกวินก็เจอ และอีกหลายๆคนซึ่งผมคงไม่ได้เอามา อธิบายกับท่าน แต่ผมเอามาให้ท่านเห็นว่า คดีความของเยาวชนไทย ในเรื่อง112เนี่ย เป็นรูปธรรมหนึ่ง ของความเชื่อทางสังคม ที่พัฒนาไปสู่การเมืองแล้วกลายเป็นบทบัญญัติของกฎหมาย ในอินเดีย ไม่มีกษัตริย์ปกครองด้วยระบบประชาธิปไตย แต่ฝังด้วยความเชื่อ ในหลายศาสนา ซับซ้อนไปหมด รัฐบาลเอง ก็ไม่อยากจะกำหนดเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องศาสนา แต่ว่ามันไม่ได้เพราะคนก็เชื่อแต่ไม่ได้เอาศาสนามาเป็น112หมิ่นประธานาธิบดีหรือหมิ่นกษัตริย์เพราะไม่มีกษัตริย์ แต่ว่าลักษณะคล้ายๆกัน คือไม่ต้องเอาเหตุผล ถ้าคุณไปแตะศาสนาไม่ว่ารูปการใดๆเป็นความผิดทั้งนั้น ดังนั้นวันนี้ <coughs> ขอประทานโทษนะครับแหม หวัดยังไม่หายดี ผมให้ท่านดูรูปนี้ เป็นฉาก เป็นรูป ถ้าเราคนไทยนะพอรู้ว่ารูปนี้น่าจะเป็นพระราม แต่อินเดียดูรู้หรือเปล่าไม่รู้ครับ แล้วเรื่องนี้ กลายเป็นปัญหา รูปวาดของไทยเนี่ยครับ รามเกียรติ์ไทยกับรามเกียรติ์อินเดียนี่ แม้จะเป็นเรื่องเดียวกันแต่ถ้าเอาดูรูปวาดแล้วผมว่าเข้าใจกันยากครับ เพราะ จากอินเดีย ทศกัณฐ์10หน้ามาเป็น ทศกัณฐ์เมืองไทยนี่10หน้าเหมือนกันแต่หัวแหลม นะครับพระรามก็มีลายกระหนกติดข้างๆคุข้างๆเต็มไปหมด อย่างภาพนี้ที่ท่านเห็น มีคน เอาภาพของพระรามเนี่ยไปพิมพ์ไว้ในจานกระดาษ ผมเข้าใจว่าพิมพ์จากประเทศไทยครับ เพราะลายเส้นที่ปรากฏอยู่ ในจานกระดาษและที่เป็นปัญหาเกิดคดีความขึ้นที่อินเดียนี้ ไม่ใช่ลายของอินเดียแน่ครับเป็นลายของไทยครับ เอานะอันนี้ผมก็ยังหาสืบความไม่ได้แต่ใช่แน่ๆ ดูได้จาก จากอันนี้นะครับ จากจานกระดาษเต็มๆนี่ครับ รูปพระรามกับทศกัณฐ์เหมือนโขนในไทยนะครับแล้ววาดรูปเนี่ยมันมีลายกระหนกด้วยอินเดียเขาไม่มีลายกระหนก นะฮะ ดังนั้นภาพนี้ถ้าจะบอกว่าเป็นความผิดละเมิดต่อ พระรามอินเดียมันก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งนะ อินเดียดูรู้เลยเนี่ยพระราม ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาเอาก็จนเป็นเรื่องได้ แล้วเรื่องนี้จึงกลายเป็นเรื่อง เป็นคดีความ โดยเริ่มจาก อาหาร อันนี้เขาเรียกเบอร์ยานี่ เบอร์ยานี่ผมดูรายละเอียดแล้วคุณสมบัติ ท่านเปิดเข้าไปดูก็ได้นะครับเข้าไปใน Google หรือเข้าไปใน YouTube BIRYANA จะมีรายการอาหารเบอร์ยานี่เยอะไปหมดผมดูแล้วคือข้าวหมกไก่ครับ <laughs> นะฮะเป็นข้าวหมกไก่แบบไทยๆแล้วนี่แหละครับ เป็นอาหารขึ้นชื่อของอินเดีย แล้วมีคนขายข้าวหมกไก่ เสิร์ฟลูกค้าเอามาใส่จานพระรามครับ พระรามรบกับทศกัณฐ์ กลายเป็นปัญหาถือว่าดูถูกพระรามซึ่งเป็น บุคคลที่เป็นเทพที่อินเดียเชื่อถือในศาสนาฮินดู แต่ดูแล้วมันไม่เหมือนพระรามอินเดียเลยครับแต่เขาเชื่ออย่างนั้น เรื่องนี้ในปากีสถาน ก็ทำเบอร์ยานี่ขายเหมือนกัน แต่ไม่มีปัญหาเพราะปากีสถานเป็นมุสลิม เอาไปใส่จานอย่างนี้ก็คงไม่มีใส่จานพระรามก็ไม่มีไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นี่ปากีสถาน chicken biryani นี่นะครับนี่เป็นข้าวหมกไก่ปากีสถานก็วัฒนธรรมเดียวกันนั่นแหละครับ ผมให้ท่านดูก่อนท่านจะได้จินตนาการได้ว่ามนุษย์เรานี่มันก็เป็นเรื่องเป็นราวได้ถึงขนาดนั้น นี่นะครับ ผมให้ท่านดูอีกทีหนึ่งจานกระดาษทำเป็นจานกระดาษซะด้วยนะ ผมอยู่ อินเดียจะพิมพ์ขายเหรอเผลอๆพิมพ์ไปจากพาหุรัตน์เนี่ยละมั้ง ที่ประเทศไทยเนี่ยแถว สำเพ็งเนี่ยละมั้ง เห็นไหมที่ผมวงแดงน่ะคือรูปของพระราม กำลัง เป็นรูปแบบโขนนะเหมือนรูปฝาผนัง ของวัดพระแก้ว ผมพยายามจะไปหารูปฝาผนังพระแก้วที่รูปอย่างนี้ผมว่าคุ้นหูคุ้นตานะแต่ไม่มีครับ อย่างนี้แหละครับเป็นรามเกียรติ์ไทยแน่นอน อินเดียดูแล้วจะบอกว่าต้องเคารพพระราม ใช่หรือไม่ผมว่าไม่น่าจะใช่นะ แต่ว่าเอาเถอะนี่ผมให้ท่านดูเพื่อเห็นเปรียบเทียบว่า นี่คือรามเกียรติ์แบบไทยจะมีลายกนก ดังนั้นไอ้ พระรามทศกัณฐ์ที่มีลายกนกอยู่ในจานกระดาษนั้นมาจากผนังโบสถ์วัดพระแก้วแน่นะครับนี่ครับ รามเกียรติ์ไทยวาดแล้วมันต้องอ่อนช้อยมีลายกนกเดี๋ยวผมให้ท่านดูอินเดียไม่ใช่แน่ครับ ดังนั้นรูปอย่างเนี้ยถ้าไปพิมพ์ใส่จาน แล้วไปใส่อาหารในประเทศอินเดียมีปัญหาแน่ๆนะครับ มีปัญหาแน่ๆนี่คือรูปรามเกียรติ์ฝาผนังของวัดพระแก้วที่ผมพยายามจะเอามาให้ท่านดูเปรียบเทียบ กับ พระรักพระรามของอินเดีย นี่คือตัวพระรามต่างๆในวรรณกรรมของไทยนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับอินเดียครับ อินเดียพระรามพระลักษณ์นางสีดาเป็นยังไงอย่างนี้ครับของจริงเป็นอย่างนี้ <laughs> อันนี้พระตะแน่นอน ถ้าเอารูปอย่างนี้ไปพิมพ์ใส่จานสิคนอินเดียเห็นรู้ทันทีทศกัณฐ์อินเดียก็เป็นอย่างนี้ครับไม่ใช่ทศกัณฐ์ไทย เห็นไหมฮะ ดังนั้นรูปทศกัณฐ์ที่ สู้กับพระรามในจานกระดาษนั้น ไม่ใช่ของอินเดียแน่ ของอินเดียต้องเป็นอย่างนี้ครับ ผมก็ไปหามาให้ท่านดู ปรากฏว่าเรื่องนี้ เกิดเหตุขึ้นเพราะ มีคน เอา จานกระดาษไปเสิร์ฟอาหารเบอร์ยานี่ขาย อยู่ที่ กรุงนิวเดลี นี่คือ หนังสือพิมพ์อินเดียทูเดย์ลงครับ วันนี้ไม่ได้อ้างหนังสือพิมพ์ตะวันตกนะครับเพราะเป็นเรื่องอินเดียอย่างนี้ในอเมริกาไม่มี อเมริกาอาจจะไม่สนใจเพราะอาจจะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับไปลงข่าวอเมริกาลงข่าวยุโรปนี่ไม่เข้าใจผมเก็บข่าวนี้ มาจากข่าวต่างประเทศในอินเดีย เพื่อให้ท่านดูเพื่อจะเปรียบเทียบกับสังคมไทย อินเดียทูเดย์ เกิดความวุ่นวายภายหลังจากการเสิร์ฟข้าวหมกไก่ ผมเลยแปลเบอร์ยานี่เป็นข้าวหมกไก่นะ บนจานกระดาษรูปพระรามในกรุงนิวเดลี ต่อไปครับฮินดูสถาน นี่หนังสือพิมพ์สำนักข่าวฮินดูสถานตำรวจเดลี นิวเดลีนะฮะตำรวจเดลี คุมขังเจ้าของร้านขายอาหารที่ถูกฟ้องร้องว่า เขาขายข้าวหมกไก่บนจานข้าวที่มีรูปพระรามในกรุงเดลีครับ สงสัยอินเดียก็คงจะคล้ายๆกับเรานะเราเรียกกรุงเทพก็ไม่เรียกกรุงเทพมหานครนะ นิวเดลีก็เดลีพอ Time of India เจ้าของร้านในกรุงนิวเดลีถูกขังคุกช่วงเวลาสั้นๆข้อหาเสิร์ฟข้าวหมกไก่ ในจานรูปพระราม สถานีโทรทัศน์นิว18ช่อง18เจ้าของร้านในกรุงนิวเดลีถูกขังคุกช่วงเวลาสั้นๆข้อหาเสิร์ฟข้าวหมกไก่ในจานรูปพระราม คำว่า จำคุกขังคุกเวลาสั้นๆน่าจะเป็นลหุโทษ เพราะอะไรเพราะมีคนประท้วงครับ มีคนประท้วงตำรวจก็หมดปัญญากูจะทำไงวะเนี่ย ก็มีศาสตร์กฎหมายเกี่ยวกับศาสนา ก็เอามาปรับใช้แต่ก็ไม่ใช่โทษหนัก หัวข่าวจึงพาดหัวว่า ขังคุกในระยะเวลาสั้นๆนะครับ อันนี้เป็นสำนักข่าวอีกอันหนึ่งคือวีวอนอันนี้เราเห็นทั่วๆไปเขาก็ลงข่าววีวอน คนชายคนหนึ่งที่ถูกคุมขังข้อหาเสิร์ฟข้าวหมกไก่ มีรูปพระรามบนจานข้าว ใช้แล้วก็ทิ้ง ลงขยะเลยคงสงสัยจะโกรธตรงนี้นั่นเนี่ย ถ้าเป็นจานกระเบื้องคงไม่มีปัญหามั้งนะครับกินแล้วมีบุญกุศลนะกินบนจานกระเบื้องพระราม แต่อย่างว่านะครับตอนนี้ไม่มีใครกล้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวนี่แหละคือมาตรฐานของสังคม ผมสรุปข่าวให้ท่านดู แล้วเดี๋ยวจะให้ท่านดูบรรยากาศสักหน่อย เพื่อที่จะให้เห็นว่า มันเข้าขั้นจลาจลเหมือนกันเว้ย เห็นไหมฮะ โกรธกันเลยครับ เห็นรูปรามเกียรติ์ไทยครับบนจานกระดาษ ก็เข้าใจ อินเดียก็เลยทึกทักว่าเป็นพระรามแน่ๆแต่จริงๆมันไม่น่าจะใช่เลยเพราะพระรามอินเดียกับพระรามไทยนี่มันคนละเรื่องกันเลยรูปไม่เหมือนกัน ตำรวจในกรุงนิวเดลีได้คุมขังเจ้าของโรงแรมและร้านอาหาร ข้อหา ใช้ รูป พระรามในจานข้าวใส่ข้าวหมกไก่ เป็นจานแบบใช้แล้วทิ้ง เป็นรูปพระราม หนึ่งในเทวดาที่ได้รับความเคารพนับถือสูงสุดของอินเดีย แต่ของอินเดียไทม์นี่ไม่ยอมบอกว่ารูปนี้เป็นรูปพระรามแบบสไตล์ไทยนะนี่ผมไม่ได้ใช้ไปเองรายละเอียดลงไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ ก็วันไหนอ่ะ น่าจะเป็นวันที่ 21 ที่แล้วนะครับไม่ใช่อาทิตย์ที่ผ่านมานะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ตอนบ่ายของทางตอนเหนือของกรุงนิวเดลี แถบเมืองจาฮังกิปุริ โดยองค์กรศาสนาฮินดูท้องถิ่นได้ฟ้องร้องว่า เจ้าของร้าน ได้เสิร์ฟข้าวหมกไก่บนจาน ที่มีรูปพระรามให้กับลูกค้าตอนแรก พวกเขา ก็ไปสอบถามก่อนที่จะไปแจ้งความเห็นไหมฮะ เจอพระรามแจ้งลูกน้อง ลูกศิษย์พระรามแจ้งความแล้ว จากรายงานของสื่อท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่าเขาแจ้งความ มีโดยกล่าวหาว่ามีรูปพระรามบนจานกระดาษ ข้อความนี้ได้รับการประสานงานจากเจ้าของโรงแรมคนหนึ่ง คนที่ ถูก ดำเนินคดีนี่ก็ไม่ได้สู้มั้งข้อหาว่าเฮ้ยใช่พระรามเหรอ อันนี้มันไม่ใช่พระรามนะมันอาจจะเป็นพระอินทร์ของเมืองไทยก็ได้นะ แต่ว่า เขาไม่สู้คดีนี่ก็ยอมสารภาพก็เลยติดคุกไป เมื่อทีมเจ้าหน้าที่ไปถึงจุดเกิดเหตุก็พบว่ามีคน มีคนจำนวนหนึ่ง ชุมนุมกันประท้วงอยู่ที่หน้าร้านอาหาร เมื่อเจ้าหน้าที่บอกว่าจะดำเนินการสอบสวนเรื่องราวนี้ ให้อย่างเหมาะสมตามกฎหมาย แขกก็จบ ยอมสงบลง เจ้าหน้าที่ตำรวจอ้างว่า เจ้าของร้านถูกคุมขังตามกฎหมาย ผมไม่รู้กฎหมายของเขาก็คงจะเป็นกฎหมายความสงบเรียบร้อยของเขาเนี่ยนะฮะ มาตรา 107/151 เป็นการคุมขังเพื่อป้องกัน ภายหลังจากที่เขาได้รับการปล่อยตัว และจานที่มีรูปพระรามก็ถูกยึดไปทำลายหมด ในที่สุดแล้วเรื่องนี้ ได้มีการไม่มีการบันทึกเป็นคดีความครับแปลกไงข่าวก็ลงละเอียดดีนะ ไม่มีการบันทึกเป็นคดีความ มีแต่การสอบสวนพิสูจน์ทราบ และมีการกระทำผิดเมื่อผู้ต้องหายอมรับก็ติดคุก สั้นๆจบข่าว เพื่อให้ท่านเห็นบรรยากาศนะครับของ บรรยากาศที่แขกโกรธ ไปประท้วงกันที่ หน้าร้านขายอาหาร เบอร์ยานี่ นะครับ ก็พอให้ท่านได้เห็น แล้วเดี๋ยวเรามาดูข่าวประจำรายการกัน
आप इस तरह की तस्वीरों को देखकर क्या कहना चाहोगे? पहले आप वीडियो देखिए।
बिरयानी की प्लेटों पे देखो श्री राम जी की तस्वीरें।
भगवान राम की तस्वीरों पर रखकर बेच रहा था चिकन बिरयानी, मच गया बड़ा बवाल। जी हां, ये मामला जहांगीरपुरी का है, जहां आए दिन बड़ी बड़ी वारदात सामने आती रहती हैं। इस बार एक चिकन बिरयानी वाले को रंगे हाथों पकड़ा गया, जहां वो भगवान राम की तस्वीरों पर चिकन बिरयानी बेच रहा था। खबर लगने पर बजरंग दल वालों ने बिरयानी वाले को खूब मारा पीटा और इस पर बड़ा एक्शन लेते हुए बिरयानी वाले को पुलिस के हवाले कर दिया। बता दें, पुलिस इस मामले पर अभी भी कड़ी कार्रवाई कर रही है।
ท่านเห็นบรรยากาศนะครับ อาจจะฟังยากหน่อยนะครับเอานี่เสียงในฟิล์ม